สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายสุรศักดิ์ ร่วมพัฒนา นายกสมาคมตระกูลหวาง อึ้งจังหวัดสุรินทร์ ได้นำคณะพี่น้องสมาคม ไปเที่ยวทำบุญล่องเรือไหว้พระ ณ อัมพวา จำนวน สามสิบสอง ท่าน ทางคณะของเราได้เข้าไปพักที่โรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวา เป็นเวลา สอง คืน สาม วัน เดี๋ยวพวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าพวกเราได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ที่เมืองอัมพวาแห่งนี้
หลายปีแล้วเนาะตั้งแต่ติดโควิด ตอนผมเป็นสมัยแรกตอนนั้นก็ไปเที่ยวระยองกัน
ลืมเยื่อใย รัก พี่ เปรียบปานร่มไทรใหญ่และยงยืน
หลังจากที่พวกเราได้เดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด ก็ได้มาแวะรับประทานอาหารเช้า ที่ร้านข้าวหมูแดงสุพรรณ ในตัวเมืองปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พี่น้องเราก็ได้รับประทานทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบ พร้อมต้มเลือดหมู อันแสนอร่อย และยังเป็นที่ติดใจของนักเดินทางทุกคนที่ได้ผ่านเข้ามาเมืองแห่งนี้
รู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลย แค่เพียงกลับมาสนใจตัวเอง
หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็เดินทางไปต่อที่จุดจอดรถพอโตโกท่าจีน จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรับประทานอาหารกลางวันกันต่อนะครับ ที่ร้านพรีเมียมฟู้ด หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว พวกเราก็ได้เดินทางเข้าสู่เมืองสมุทรสาคร เพื่อเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ที่วัดเกตมดีศรีวรารามแห่งนี้ ยังมีพระบรมธาตุเกตมวดี ที่ว่ากันว่าสำแดงพุทธานุภาพ ให้ผู้มาแสวงบุญอยู่บ่อยครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นเปล่งเสียงมโหรีบ้าง เสียงสวดมนต์จากพระหลายๆองค์ด้วยกัน บางครั้งก็มีแสงสว่างออกมา และมีพระอุโบสถที่มีลักษณะเป็นทรงไทย สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก กว้าง ห้าสิบหก เมตร ยาว หนึ่งร้อยหก เมตร ซึ่งถือได้ว่ามีขนาดกว้างใหญ่เลย จุคนได้กว่าพันคน และยังมีส่วนบัลลังก์ที่สามารถเห็นเป็นดวงตาสี่ดวง แทนดวงตาของพระพุทธเจ้าด้วย สามารถมองไปได้ทั้งทั่ว ทั้งวัดเกตมดีศรีวรารามเลยครับ เมื่อพวกเราไปถึงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ก็ได้ทำบุญดอกไม้ธูปเทียน เพื่อนำไปสักการะปู่ และยังได้เวียนดอกไม้รอดองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังดังใจทุกคน
ดีใจนะเนี่ย แต่อย่าลบทิ้งนะ
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวา ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว ที่ตั้งอยู่ในอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดดเด่นด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งร้านอาหาร อัมพวาศรีคาเฟ่ คิดถึงคาเฟ่ ภายในโรงแรมตกแต่งสไตล์อังกฤษ และนอกจากนี้ยังมีองค์ศิวลึงที่ทำด้วยหินอ่อนจากศรีลังกา ยังมีพิพิธภัณฑ์เรือนไทยชัยนาฏราช อายุกว่า สองร้อย ปี ที่ภายในมีของสะสมของคุณชูชัย ชัยฤทธิเลิศ เจ้าของร้านเพชรชื่อดังอีกด้วย ในตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวคณะของพวกเราจะเข้าไปรับทานอาหารที่อัมพวาศรีคาเฟ่ภายในโรงแรมชูชัยบุรีแห่งนี้ เดี๋ยวไปชิมกันเลยนะครับ
ตอนนี้ไม่ดื่ม ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปเออบอกถ่ายรูป ไม่ดื่มไม่ถ่ายรูป น่าทานมากดูหน้าตาแล้วน่าทานมาก อาหารอร่อยทุกอย่างนะครับอาหารอร่อยทุกอย่าง
ว้าว ว้าวไหมครับ ว้าวไหม โอเค ขอบคุณมากครับ อ่า ว้าว ว้าวไหมครับผม ดูสิครับอ่าไอศครีม honey toast พร้อมขนมปังนะครับ มีไดไอซ์ด้วยครับน่าทานมากๆเลยนะครับ เป็นไงครับ สุดยอดใช่ไหมครับ ว้าว ควันอะไรเนี่ยฮะไดไอซ์นะครับอันนี้เป็นอ่า honey toast นะครับ เป็นขนมปังใส่ไดไอซ์นะครับ คนสวย อึ้มคนสวยไม่เป็นไร เออ เออ ไดไอซ์สวยๆไดไอซ์สวยๆครับ อ่านี่นะครับโอ้โห ขนมอะไรเนี่ยทำไมน่ากินจัง สุดยอด ใช่โอ้โห เขาเรียกว่า honey toast นะครับผมมีไดไอซ์ด้วย ครับผม เดี๋ยวชิมกันก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับโอ้โห สุดยอดว้าว โต๊ะเอาแปะแปะทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยควันขึ้นโอ้โห สุดยอดเลย honey toast ครับโต๊ะอื่นเขาก็ว้าวนะครับผมนะโต๊ะนี้ก็ว้าวด้วย ว้าว
โอ้สุด
สุดยอดแม่พูดพร้อมกันกับนายกเลย <laughs> อลังการมากครับ อภินันทนาการจากท่านนายกสุรศักดิ์ร่วมพัฒนานะครับ <laughs> ว้าวเอิมสุดยอด มาถ่ายก็ไม่ทันเลยโอ้โห พี่น้องทุกท่านนะครับ จะได้รับ honey toast นะครับทุกโต๊ะเลยนะครับดูว่าอลังการแค่ไหนครับมีไดไอซ์ด้วยสุดยอดไหมครับผม ใช่ไหมโอเคไหมครับ เออเงียบเลยตกลงโอเคนะ ว้าว อ่าชนแก้วอ่าชนแก้วเออ อ่าชนแก้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอคำป้า อ่าคำป้า เอ
ไอโย
ใช่โยใช่โยเอ คณะตระกูลหวางอึ้งจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เราจะเดินทางไปชมหิ่งห้อยกันนะครับที่ คลองอัมพวานะครับ เราจะเดินทางไปชมหิ่งห้อยนะครับ ที่คลองอัมพวาตอนนี้เราขึ้นที่ท่าเรือ ชูชัยบุรีนะครับ ที่โรงแรมที่พักนะครับ พี่น้องตระกูลอึ้งจังหวัดสุรินทร์นะครับได้เดินทางมาเที่ยวอัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันนี้เราจะ ไปชมหิ่งห้อยกันนะครับที่ แม่น้ำอัมพวานะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับผมชัดเจนชัดเจนครับ วัดจุฬามณีนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ อันนี้คือศาลาจตุรมิตรนะครับ ที่ข้างในทำด้วยหินอ่อนทั้งหลังนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ เจ็ดมิถุนายนนะครับ ของเราจะมา กราบไหว้นมัสการท่านท้าวเวสสุวรรณโนที่นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่เนื่องใช่ไหมครับหลวงปู่เนื่องเห็นไหมครับ อ่าเนี่ย เป็นเป็นภาพจำลองของหลวงปู่เนื่องนะครับ โอเค ในวันพรุ่งนี้พวกเราจะเข้าไปชมโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์และจะไปกราบไหว้พระที่ไหนกัน เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันนะครับ